ครับการสาธิตมีมากมายนะครับที่ทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องการที่พิสูจน์ว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับหรือสมดุลดีขึ้นนะครับแล้วก็มีหลายอย่างแม้แต่ทนไฟได้ เราจะดูการสาธิตคล้ายๆเหมือนของเขานะครับอย่างแรกผมอยากรู้ว่าม่อนเนี่ยเป็นคนที่มีสมดุลร่างกายดีไหมม่อนลองกางแขนครับ รองเท้าก็รองเท้านักบอลมาเชียวนะครับ <laughs> อ่ะยกขาขึ้นข้างหนึ่งครับอย่างอย่างนี้นะครับอ่าโอเคนะครับอ่านะฮะฉะนั้นอันนี้การดูว่าร่างกายสมดุลดีไหมนะครับนี่นี่ปกติทำได้ไหมฮะ คือผมเองไม่ค่อยสมดุลแค่แค่กลางนี้ผมก็จะล้มนะแต่โหม่อนปึกมากนะครับแข็งแรงดีนะครับแต่ดูว่าร่างกายสมดุลดีไหมครับ กางแขนนะครับพยายามพยายามฝืนนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ย ทีนี้จะดูซิว่าถ้าม่อนใช้เหรียญควอนตัมแล้วจะร่างกายสมดุลดีขึ้นไหมนะครับอ่าผมก็จะเอาเหรียญควอนตัมนะครับนะใส่ไว้ในถุงนี้นะครับ นะ นะครับแล้วก็ให้ม่อนลองแขวนคอดูนะครับ อ่านะครับดูซิว่าพอแขวนคอไปแล้วเนี่ยพลังจากเหรียญควอนตัมเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของม่อนสมดุลดีขึ้นไหมนะครับอ่าลองกางแขนเมื่อกี้ครับเดี๋ยวลองดู นะครับหนึ่งสองสาม ลองเราอีกท่าหนึ่งด้วยกันครับท่าท่านี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้เป็นท่าดึงจากข้างหลังนะครับอ่ะม่อนลองหันหลังให้ผมหน่อยนึงครับนิดนึงครับโอเคมือประสานกันครับข้างหลังครับโอเคนะฮะเอ่อแบบจับจับกันนิดนึงครับโอเคอ่านะครับปกติถ้าผมดึงก็คือดูซิว่าสมดุลดีแค่ไหนนะครับ เท้าชิดนะครับแล้วก็ประสานนะครับหนึ่งสองสาม ทีนี้ถ้าใส่เหรียญควอนตัมแล้วเป็นยังไงนะครับ อ่ะทำท่าอย่างเมื่อกี้ใหม่นะครับ หนึ่งสองสาม ขออีกทีนึงขออีกทีนึงนะครับหนึ่งสองสาม อ่าอันนี้เป็นเหรียญควอนตัมผมมี wristband ควอนตัมมาให้ด้วย ถ้าใส่ wristband พวกนี้เข้าไปเนี่ยครับจะทำให้ยืดหยุ่นมากขึ้นอีกนะครับมันช่วยหันหลังไปทางนู้นครับครับยกแขนขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับโอเค ถ้าเราดูความยืดหยุ่นของร่างกายม่อนว่าเป็นยังไงผมก็จะทำการหมุนนะครับตัวเขานะครับว่าไปแค่ไหนนะครับสบายๆนะครับหนึ่งสองสามตื้อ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 มันแข็งจังเลยได้แค่นี้หรือไม่ <laughs> โอเคครับอ่าปล่อยครับ นี่คือประมาณตรงนี้นะครับสังเกตนะฮะ ทีนี้ลองใส่ wristband ครับ ครับนะครับหนึ่งสองสามหมุนครับตุ๊ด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 เฮ้ยโอ้โห โอ้โห มี wristband ควอนตัมเข้าไปร่างกายยืดหยุ่นเห็นกันจะๆเลยครับยังไม่พอพลังงานจากน้ำของควอนตัมเนี่ยสามารถทำให้ม่อนทนไฟได้ อ่ะครับแขนมาชูมานะครับอันนี้เป็นการที่ส่งพลังงานจากเหรียญควอนตัมเข้าไปที่น้ำแล้วนะครับแล้วพอเอาน้ำเนี่ยนะครับทาแขนเล็กน้อยนะครับนะฉะนั้นต่อไปม่อนจะทนไฟได้ เฮ้ย มีศรัทธา
สตางค์ก็ได้
ต้องมีศรัทธาต้องมีศรัทธาชูแขนขึ้นมาโอเคหนึ่งสองสาม โอ้โหเป็นไงครับ
ร้อน
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรครับโอเค ที่ทำให้เมื่อกี้ที่ทำให้ดูคือเป็นแค่ทริคเหมือนกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเล่นกับ balance ของร่างกายคนนะครับที่เขาสาธิตเหมือนกับว่าทำแล้วใช้แล้วร่างกายแข็งแรงขึ้นสมดุลดีขึ้นแต่จริงๆแล้วร่างกายคุณเนี่ยมันมีสมดุลอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณดึงยังไง ทั้งถ้าเกิดปกติเราเขาทำให้เราดูทำเนียนๆเนี่ยคุณจะนึกว่าเขากดแขนลงเฉยๆ แต่สิ่งที่เขาทำตอนแรกคือกดแล้วดึงมาข้างด้วย แล้วมันก็จะล้ม นะครับแต่พอครั้งที่สองพอเขาแกล้งเอาเหรียญเอาของไปห้อยคอปุ๊บนะครับสิ่งที่สิ่งเขาทำก็คือเขาไม่ได้ดึงมาทางด้านนี้เขาผลักไปอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมฮะ ผลักให้ตายยังไงก็ไม่ไปเพราะ ซี จี มันรับน้ำหนักอยู่ได้ ง่ายไหม ผมไม่ได้กดลงตรงๆผมแค่กดลงแล้วผมดึงมาข้างหลังเขาก็ล้มง่ายแต่ถ้าผมกดลงแล้วผลักไปข้างหน้าเขาก็จะไม่ล้มเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องการยืดหยุ่นยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ครับอ่ะเมื่อกี้อย่างที่ทำนะครับก็คือว่าหมุนอีกทีครับเป็นไงครับหมุนทางนี้ปุ๊บ มันยังแข็งเหมือนเดิมเลย <laughs> นะครับ ในรอบแรกในร่างกายเรากล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆยังไม่ค่อยคลายตัวเท่าไหร่นะถ้าคุณค้างไว้คุณได้ประมาณแค่นี้แต่ถ้าคุณไปทีหนึ่งครับแล้วกลับมาครับปุ๊บก็จะมาได้อีก นะไปครับกลับมาก็ไปได้อีกเห็นไหมฮะแค่นี้เองง่ายๆครับครับแล้วสุดท้ายก็คือว่าไฟ <laughs> คือจริงๆเนี่ยมันต้องไม่ร้อนแต่ว่าไฟแช็กรุ่นนี้มันร้อน <laughs> นะฮะมันก็เหมือนฟึบฟึบฟึบ ธรรมดาเลยนะครับก็คือว่าถ้าความร้อนผ่านผิวหนังเราเร็วเพียงพอเราจะยังไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ร้อนไหม
ร้อนครับ
<laughs> ขอบคุณมากทีนะครับตบมือให้มากทีนะครับ นะ